อันนี้มาอัดรอบดึกพอดีมานั่งเปิดดู <coughs> เทพตัวเองนะครับ ปรากฏว่าเลือกชูเทนโดจิไว้นะครับ ชูเทนโดจิคือ เทพของ นักฆ่านะครับ คืออาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วผม มันออกกุมารทองมานะครับ ว่าแต่ยันผมไม่พอนะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดหา ซึ่งพอดีเดี๋ยวเนี่ยอาทิตย์ <coughs> อาทิตย์ที่จะกำลังจะถึงเนี่ย เหมือนมันจะมีกิจพรสวรรค์นะครับ ก็ คิดว่าเดี๋ยวถ้า เปิดไม่ได้กุมารทองนะครับ ก็ อาจจะไปเลือก กิจพรสวรรค์เป็นกุมารทองนะครับ งั้น สำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวทำความเข้าใจก่อน นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการเชื่อมโยงไปยังกิจพรสวรรค์เพื่อหาเทพนะครับ ก็อ่ะเริ่มต้นนะครับ เทพกำหนดผมเลือกเป็นชูเทนโดจิเนาะ ซึ่ง มันคือ เทพที่ทำมันชื่อทำให้วุ่นวายนะครับ เมื่อชูเทนโดจิกับกุมารทองเนี่ยที่เป็นเทพเนี่ยลงสนาม ด้วยกันนะครับ ก็ทหารประเภทนักฆ่านะครับ จะเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามครั้งและดำเนินการเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถ้าใครเล่นแต่งตั้งขุนพลเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับไอ ชีสิวนะครับ หรือเกียงอุยน้อยนะครับ ที่มันที่ว่ามันยิง ลงกับเทียวอ้วนจีแล้วมันยิงตายมันก็ยิงอีกนะครับ เพราะมันได้ดำเนินการ เพิ่มหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้อ่ะมาดูที่ขีดนะครับ ไม่แน่ใจเห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับผมผมไม่แน่ใจผมวงสีน้ำเงินไว้มันจะเห็นไหมอ่ะ อ่ะนะครับ <coughs> มันเป็นขีดเรียกว่าแถว ขีดยาว แถวบนนะครับ แล้วก็ขีดล่างเป็นขีดปะสองอันนะครับ ก็ ดังนั้นถ้าได้ถ้าเปิดหาขีดนี้ผมจะได้ลุ้นอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะได้ลุ้น ปีศาจดุร้าย ที่ชื่อหุ้นหุ้นตุ้นนะครับ เพราะมันอยู่ในขีดเดียวกันนะครับ แล้วเป็นมารด้วย นะครับ วิธีเปิดม่านก็ตามเข็ม นะครับ เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว อ่ะผมก็ต้องมาหาขีดนะครับ ที่ไม่เป็นขีดยาวสอง เอ้ยขีดยาวหนึ่งนะครับ ที่เขียนว่า เกิ้ล นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ ฉะนั้นผมเปิดม่านนะครับ ผมตามเข็มนาฬิกานะครับ ตามความเชื่อที่เคยมีกันมานะครับ อ่ะ ปึ้ง อ่ะ ผมลงแล้วเนาะ อ่ะ อันนี้ผมตามเข็มเลยนะครับ อ้าวได้ด้วยครับ พี่น้องโอ้โห อ่าดังนั้นถ้ากิจพรสวรรค์มาเนี่ยผมอาจได้ลุ้นปีศาจดุร้ายนะครับเนี่ยลองไปดูนะครับ โหนานๆมันจะ นานๆนะมันจะดวงนะ ดูตรงนี้นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้มีมีสองตัวเนาะ ตอนนี้มีสามแล้วเห็นไหมครับ อ่ะมา เมื่อเป็นดังนั้น ผมก็ จะ ยัง หนักแน่นนะครับ ผมก็ต้องหากุมารทองนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ไปช้าๆแล้วนะเนี่ย เอาใหม่อ่ะนะครับเกิน อ่ะผมวางเหมือนเดิมเลยมันจะออกเหมือนเดิมไหม เอ้าชิบหายออกเหมือนเดิมเว้ย เฮ้ยปกติมันไม่ออกนะ อ่ะวางมันเหมือนเดิมอีกอ่ะมึงออกตัวเดิมสิ เห็นไหมครับมันไม่ออกตัวเดิมแล้ว อ่า อ่าซึ่งอัญเชิญครั้งนี้นะครับผมก็จะได้ผมวางยังไงก็ได้ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กวางมั่วๆยังไงมันก็ออกเทพสัปดาห์นะครับ เห็นไหมครับ ชูเทนโดจิมาแล้วปึ้ง นะครับ ไม่งงเนาะ โอเคงั้น มามาดูนะครับ ดังนั้นเดี๋ยว เห็นไหมครับมาแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวอืมไม่ได้สิเพราะกิจพรสวรรค์เนี่ยมันจะได้เลือกได้เลือกแค่เทพหนึ่งมารหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย มันผมก็ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งระหว่างปีศาจดุร้ายนะครับเถาอู้ หรือไม่ก็ กุมารทองนะครับเพราะมันเลือกได้ประเภทละหนึ่งนะครับในกิจพรสวรรค์เนี่ยมันจะเลือกได้ข้างละหนึ่งอะเทพหนึ่งมารหนึ่งนะครับ ก็ โอเคไหมก็ถือว่าดีนะครับก็ก็ แม่งออกซ้ำได้ไงวะกูงงวะ <laughs> เออปกติเปิดมันไม่ซ้ำเนาะพอรีวิวปุ๊บเออพอเปิดเหมือนเดิมแม่งซ้ำนะครับ ก็จบ เปิดหาเทพ หามารหายันเออใช้เทพเปิดหามา ใช้ไม่ใช่ใช้เทพใช้ยันเปิดหาเทพหามาร ได้ตามนี้นะครับ อันนี้ไม่น่าจะ มีอะไรสงสัยนะครับก็ส่วนเรื่องการตามเข็มนะครับก็ออกเป็นมารนะครับ บนขวานะครับออกเป็นมารนะครับก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ อลองดูนะครับ เปิดเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ไม่มีสลับมันยังไงมันก็สุ่มนะครับ แต่ก็แค่เพิ่มโอกาสมากขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยากได้เทพนักฆ่านะครับ ก็เดี๋ยวผมดูวันพรุ่งนี้เช้าเนาะ ว่าว่ามันจะ มี เทพสัปดาห์อะไรบ้างนะครับ โอเค จบ สั้นๆ ประมาณนี้ เจ็ด นาที โอเค ขอบคุณมากครับ